สวัสดีครับ ผม Jeans Chanel นะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวพระธาตุพนมนะครับ ไปดูนะครับ นี่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนฟ้า
ธาตุพนม
อยู่ที่ธาตุพนมนะครับ นี่ ข้างหน้าเป็นวัดพระธาตุพนม
มีที่จอดรถไหม
ที่จอดรถข้างหน้าก็มีนะ หน้าพระธาตุ
ขี่ไปก่อน
นี่เห็นไหมครับ พระธาตุพนมอยู่ฝั่งขวามือ
ไปได้เหรอ เห็นบอกห้ามผ่าน
ไปได้ ห้ามผ่าน มีงานข้างหน้า เขาก็ผ่านกันหมด เราก็ไป นี่ไงที่จอดรถ เฮ้ย นี่ไงที่จอดรถ ได้ที่จอดรถแล้ว นี่ ตอนนี้เราอยู่หน้าพระธาตุพนมนะครับ นี่ ไปไหว้พระกันครับ โอ้ คนเยอะมาก จะไปไหนก่อนเธอ ไหว้พระก่อนหรือไง ฟ้า ไหว้พระก่อนหรือไงเนี่ย อะไรนะ เข้าน้ำก่อน
เข้าไปนี่เลย
ได้ เข้าไปในพระธาตุเลยนะ นี่ ไป เดินนำเลย เอารถหลังมา รถหลังมา นี่พระธาตุพนมสวยมากครับ ของจังหวัดนครพนม วัดพระธาตุวรมหาวิหาร อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม นี่ครับ ถึงแล้วพระธาตุพนม โอ้ สวยมาก นี่ภายในวัดบรรยากาศ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ค่อยมาไหว้พระ นี่ครับ เราก็มาไหว้พญาสันตนคราชก่อนครับ ก่อนที่ไหว้พระธาตุพนมนะครับ ไหนเธอเอาธูปเทียนให้เขาหน่อย ธูปเทียนให้เขาหน่อย เอามา เอาจุดให้เขาด้วยดิ นี่ครับ ถอดรองเท้าก่อน ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เราได้ไหว้พญาสิงตนคราชนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเราไปไหว้พระธาตุพนมต่อครับ นี่พระธาตุพนมข้างหลังเรา ตามมาครับ นี่ครับ เอาดอกไม้ตรงนี้นะครับ ไหว้พระธาตุพนมเธอตามศรัทธา เอาดอก ให้เขาดอกไม้หนึ่งโอนให้เขาด้วย นี่ครับ ดอกดาวเรือง ใช่ไหมฟ้าดอกดาวเรือง
ดอกไหนก็ได้
เฮ้ยเอาดอกนี้ดีกว่า
เอาดอกบัวอยู่
ดอกบัวดีกว่าแม่ ได้จิตศรัทธาเอาดอกบัวดีกว่า นี่ครับ ดอกบัว ต่อไปเข้าไปบ้างนะครับ พระธาตุพนม นี่ครับพระธาตุพนม ข้างในเขาห้ามจุดธูปนะครับ ต้องเดินวนกี่รอบละ
เดินสามแต่เขาไม่เดินเขาจะไหว้
โอเคไหว้เลยเนาะ นี่ครับทางเข้า ครับของพระธาตุพนม ศักดิ์สิทธิ์มากครับ นี่ครับ ก็เราจะเข้าไปไหว้เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไหว้พระธาตุพนมเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้ไหว้พระธาตุพนมเสร็จแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ